มาอยากกินตามมาอยากกินตามมา เดินมา เดินมาเลยเดินมาเลย มาลูกมา มามา come on come on come on ตัวตัวตามมาเร็วเร็วเร็ว come on come on come on มามาลูกมา มาเร็วเร็วเร็วตามมา อยากกินตามมาเร็วเร็วเร็ว อยากกินตื่นมาโอ้ ไม่มีทางออกแล้วนี่ เหลือห้อมไปนะ ต้องเหลือห้อมไปให้เขาออกมา จอดได้แต่ต้อง เหลือห้อมไปให้เขาได้ออก มาชูชีมาเร็วเร็ว มาลูกมา คอยตรงนี้เร็ว อ่าเดี๋ยวข้าเอาให้ ชี้มาเร็ว ชี้มาเร็ว มามามาเดินมาเร็ว มามามาไม่ต้องกลัว เดินขยองขยง ให้กลัวหมาฟัด หมาวัดมันไม่มาวันนี้ รู้ว่าข้าอยู่มันไม่มา ถ้ามาโดนข้าฟาดแน่ เอาให้หลังหักไปเลยนะ ไม่ใช่ไร้ปานีนะแต่มัน มันลักกินไก่มันต้องโดนโทษอ่ะ หาเร็วเร็วเร็วเออคอยตรงคอยตรงนั้นเดี๋ยวข้าเอามาให้ คอย คอยคอย เดี๋ยวข้าเอามาให้ โอ้ดอกไม้สวยงาม เหลืองอลามงามตา อ่า ดอกไม้สวยงาม แก้วมังกรก็ สวยงามแดงละเลือ เดี๋ยวชูจิเดี๋ยวข้าเอามาให้ ใจเย็น ชูจิมันขอ ชูจิว่าขอน้อยว่ะ ชูจิว่าขออาหารน้อยว่ะ หากอยากกินแล้วว่ะ ชี้อ้าวชี้อ้าว ชี้ ชี้อยู่ไหนหรอก อ่ะอ่ะ มาละมาละข้ามาละ <laughs> ฮะหิวเลยลูก หิว เขาลืมเองเหรอ เขาลืมเองอ่ะอ่ะไม่ลืมข้าไม่ลืม ข้ายังไม่ว่างแค่นั้นเองอ่ะกินเลย ว้าโอ้ยโอ้ยส่วนนี้ไม่ใช่ส่วนนี้ส่วนเกิน มันหล่นเสพเดี๋ยวเดี๋ยว เองกินที่ถาด อันนี้ไม่ตั้งใจ ต้องเก็บคืน กินที่ตั้งใจเนาะ อันนี้มันหล่น อ่ะกินเลย กินเลยกินเลยกินกอมแกมกอมแกมเลย กินเลยกินเลยอ่ะ กินให้อิ่มกินให้หมด อันนี้ค่าเจ็บมันละมันหล่นมันหล่น หรือเองจะเก็บกินก็แล้วแต่ เก็บกินก็แล้วกันนะลูกนะ เก็บกินนะ เก็บกินเนอะ โอ้นี่ดอกกระหล่ำ ดอกกระหล่ำสวยงามเนี่ย สวยงามในนามดอกกระหล่ำ หรือบานไม่รู้โรยเป็นว่า สวยสวย